ก็สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาสอนขัดเคลือบไฟหน้าแบบละเอียดเลยนะครับ ผมคือ รถท่านใดนะครับ ที่มีไฟหน้าเหลืองขุ่นมัวนะครับ สามารถเอาไปทำเองที่บ้านได้ง่ายเลยนะครับทำตามคลิปนี้นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบรับรองทำได้แน่นอนนะครับ ส่วนรถคันนี้นะครับเป็นรถลูกค้านะครับ ที่ เคลือบแลกเกอร์มาแล้วเผอิญเนี่ยแลกเกอร์เนี่ยมัน ไม่ค่อยเรียบ ค่อนข้างที่จะเป็นคลื่นแต่มองไกลๆอาจจะดูเหมือนไม่เท่าไหร่ครับ ถ้ามาดูใกล้ๆนะครับ มันจะมีลักษณะเป็นคลื่นนะครับ เป็นคลื่น ของแลกเกอร์ที่เคลือบมาครับมันจะดูเยิ้มๆหน่อยนะครับ ลูกค้าไม่ถูกใจนะครับ ก็เลยมาให้ทางเรานะครับ ช่วยปรับแก้ขัดเคลือบให้ใหม่นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าขั้นตอนและวิธีการทำนะครับ จะมีอะไรกันบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็จะนำเทปกาวย่นนะครับ มาแปะรอบๆดวงไฟนะครับ เพื่อเวลาที่เราขัดกระดาษทรายนะครับ กระดาษทรายจะได้ไม่ไปโดนสีรถของลูกค้านะครับ หรือสีรถของเพื่อนๆนะครับ อันนี้จะช่วย save ในเรื่องของสีรถรอบๆดวงไฟนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ จะเป็นขั้นตอนการ ขัดพื้นผิวนะครับ ถ้าเพื่อนท่านใดที่มีรถไฟหน้าเหลืองขุ่นมัวนะครับ ก็สามารถใช้กระดาษทรายนะครับ ขัดได้เลยนะครับ แต่กรณีของคันนี้นะครับ ผมจะใช้ใบ คัตเตอร์ขูดก่อนครับ เพราะว่าลูกค้าไปเคลือบแลกเกอร์มานะครับ ถ้าใช้กระดาษทรายเลยเนี่ยมันจะออกยากนะครับ เพราะแลกเกอร์เนี่ยมันจะมี ความหนาของมันอยู่นะครับ เลยต้องใช้ใบคัตเตอร์ขูดก่อนนะครับจะไปดูกันนะครับว่าขั้นตอนการทำเป็นยังไงนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการใช้กระดาษทรายนะครับ เบอร์ 400 นะครับ ขัดลงไปนะครับ หลังจากที่เราได้ใช้คัตเตอร์ขูดพวกคราบแลกเกอร์ออกไปพอสมควรแล้วนะครับ ก็จะเป็นการใช้กระดาษทรายนะครับ ขัดลงไปบนพื้นผิวทีเพื่อให้ไฟหน้าเรามันเรียบนะครับ แล้วก็เก็บคราบแลกเกอร์ที่มันยังไม่หมดอีกทีนะครับ ในขณะที่เราขัดนะครับ ผมก็จะใช้น้ำนะครับ เป็นน้ำสะอาดครับน้ำเปล่านะครับ ผมลูบเป็นระยะระยะนะครับ เพื่อที่จะทำให้การขัดนะครับนั้นลื่นนะครับ แล้วก็คราบเก่าของแลกเกอร์พวกคราบเหลืองคราบอะไรนะครับ มันจะได้ไม่แห้งเหนียวติดที่หน้าไฟครับ ผมก็จะใช้น้ำลูบเป็นระยะระยะแบบนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราทำการขัดกระดาษทรายเบอร์ 400 เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการขัดกระดาษทรายเบอร์ 600 นะครับผม บางคนถามมาว่าดูยังไงว่า ขัดให้มันหมดหรือใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ให้เราสังเกตนะครับ ว่าให้ไฟมันมัวให้หมดทั้งดวงโคมอย่างนี้นะครับ ผม แล้วก็ขัด ให้นานหน่อยนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าสายเคลือบเก่านะมันออกหมดแล้วนะครับ เพื่อเวลาเคลือบนะครับ มันจะได้ติดทั้งโคมนะครับ แต่ถ้าขัดสายเคลือบเก่าไม่หมดนะครับ มันจะไม่ติดนะครับ ก็ต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการขัดแล้วนะครับผมจะใช้กระดาษทรายเบอร์ 1,500 ครับ ตอนขั้นตอนสุดท้ายนะครับ กระดาษทรายที่จะใช้นะครับ สามารถใช้ตั้งแต่เบอร์1,000นะครับ 1,200 1,500ใช้ได้หมดเลยนะครับผมแต่ผมจะใช้เบอร์ 1,500นะครับ เพื่อเก็บให้เรียบนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับสำคัญมากๆเลยนะครับ คืออยากให้เพื่อนๆเนี่ยขัดให้นานหน่อยนะครับ แล้วก็เก็บให้ทั่วโคมไฟนะครับ เพื่อเวลาที่เราเคลือบโคมนะครับ โคมจะได้ไม่มีรอยของกระดาษทรายนะครับผมหรือถ้ามีก็ให้มีน้อยที่สุดนะครับ ก็หลังจากขัดเสร็จเรียบร้อยทุกเบอร์แล้วนะครับผมก็จะใช้นะครับกระดาษเช็ดชู่นะครับ เช็ดคราบน้ำนะครับ ที่มันติดอยู่ บนหน้าไฟของเรานะครับ เพื่อให้มันแห้งเลยนะครับ ถ้าเราปล่อยให้น้ำมันแห้งเองนะครับผมมันจะเป็นรอยหยดน้ำติดอยู่ที่โคมไฟนะครับผมพอเวลาเราเคลือบนะครับ รอยหยดน้ำนั้นนะครับ มันจะติดอยู่อย่างนั้นเลยนะครับผม ทางที่ดีนะครับ ให้ใช้ผ้า หรือเช็ดชู่นะครับเช็ดชู่จะดีนะครับเพราะเช็ดชู่จะซับน้ำได้ดีมากครับ มันจะแห้งไปหมดเลยนะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเอาน้ำยาเคลือบ พ่นลงไปบนหน้าไฟนะครับ หลังจากที่เสียบกาทิ้งไว้แล้วนะครับ กาก็เริ่มร้อนได้ที่นะครับ เราก็จะเอามาไล่เคลือบบนพื้นผิวที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไล่จากมุมล่างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะเคลือบให้ดูนะครับ ว่าเคลือบยังไงนะครับผม นี่นะครับก็เป็นไฟหลังจากที่เราทำการเคลือบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะกลับมาสวยใสเหมือนใหม่แบบนี้เลยนะครับสังเกตเห็นครับไฟเราจะกลับมาสวยใสใหม่เงางาม โดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนไฟใหม่ครับ สามารถเอาไปทำเองที่บ้านได้ง่าย ๆนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูกันนะครับ